เอาละมาแล้วเพลงมาแล้ว
มาแล้ว
โอ้ เหมือนแอโรบิกเลย <laughs> นี่คนกลางนี่น้องแพรวา นี่สมบูรณ์เป็นต้นแบบ ลูกของท่านอาจารย์เก๋ ดูนี่เด็กเต้นเหมือนผู้ใหญ่ก็ยังเลย สายไว้ลูกสายเอวเข้าไว้ ยิ้มด้วยยิ้มด้วย คุณแม่อยู่ตรงไหน
เราดูเพราะว่าเด็กเต้นสนุกนะคะเรามองแล้วเราชื่นใจกว่า
เอาแล้วตายแล้วตายแล้ว
มีกำลังใจนะคะมีกำลังใจ
โอ้ เต้นสวยทุกคนเลยครับ
แม่หันมามอง
แหมหันมามองพิธีกรนิดนึง ว่าฉันก็เต้นสวย
น้องอะไรนะคนนี้
คนที่สาม
การแสดงในชุดนี้นะคะประกอบด้วยน้องฟิล์มน้องอิงอิงน้องแทนน้องดินน้อง
โอ้สังเกตดูคนกลาง ใช้ได้ นั่น มีย่อขึ้นย่อลงแจ๋วเลย โอ้โอ้ จับมือหน่อย ลูกจับมือคนท้ายนี่ลูกวิ่งไปจับมือด้วยลูก อ้าวขอเสียงตบมือดังๆครับ รับรางวัลจากผู้ปกครอง
โอ้ยรู้สึกประทับใจอยู่คน
คนไหนเอ่ย
น้องนี่ คนนี้
คนไหนคนไหน
คนนี้ คนนี้คนนี้คนนี้น้องอะไรจะตกนะลูกขออนุญาตนะคะขออนุญาตลูกขออนุญาต ขออนุญาต เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวน้องตก
หนึ่งสอง
ฮัลโหลฮัลโหล
อันนี้เจไม่ตัวที่ผมพูดนี่มันไม่ดังเท่าไหร่
เอาลูกเอาใส่มือก่อนได้ไหมคะใส่มือก่อนกลัวตกจังเลย
ขอเร่งเสียงนิดหนึ่ง
แบงค์500เดี๋ยวน้องอะไรคะอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์น้องคนนี้ก่อนตังล่วงตังล่วง มาตา เดี๋ยวขออนุญาตก่อนชื่ออะไรลูก
น้องแพน
น้องแพนน้องแพนชื่อจริงชื่ออะไรลูก
ที่มารักษา
มารักษางาม
คนที่สอง
มันมีท่าอยู่หนึ่งที่คุณครูเห็นไหนลองทำท่าดูกันดิพร้อมนะ แต่แล้วเห็นไหมคะก็ทำได้ด้วยอีกครั้งหนึ่งลูก
ย่อขึ้นย่อลง
แต่แล้วอ้าวไม่ทำซะแล้ว
อะไรเนี่ยเนี่ย
น้องแพน ตังน้องแพนตังน้องแพนเห็นไหมคะขอเสียงปรบมือให้กับเด็กๆจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลปากแรดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
และในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลปากแรด
ท่านพิพัฒน์พันมานายกเทศมนตรีตำบลปากแรดเรียนเชิญมอบรางวัลให้กับ
ค่ะ การแสดงในชุดนี้นะคะ
การแสดงในชุดสาวบางโพของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลปากแรดครับ
ค่ะเป็นการแสดงที่น่ารักมากเลยนะคะ
ครับ
ฝึกซ้อมโดยคุณครูเก๋คุณครูสาลินีไกลเกตนะคะ
ครับ
นี่ปีแรก
ปีแรกครับปีแรกเปิดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะฮะ
ที่เทศบาลได้ เปิดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กขึ้นนะคะประสบความสำเร็จจะเห็นว่าเด็ก
ครับ
เก่งมาก
ครับและในชุดต่อไปจะเป็นการแสดงชุดเจ้าที่แรงโอ้โหแรงขนาดไหนของโรงเรียนบ้านปากแรดนะครับ หลังจาก